กราบสวัสดี เอฟ ซี แล้วก็ผู้ติดตามรับชมครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับผม มาวันนี้ก็มีเจ้าคุณปู่ นะเข้ามา อีกหนึ่งคันนะครับ เป็นสิบล้อครับนู่นเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆ เดี๋ยวเราไปดูกันครับคันนี้ ขับมาเลย ว่าจะได้อะไร นะฮะ เดี๋ยว ตอนนี้ก็รถ หัวยาวนี่ก็ยังเยอะอยู่นะครับ แต่ใกล้จะหมดแล้วล่ะนะฮะใกล้จะหมดละ เพราะว่าคนก็เริ่มนิยมเป็นหัว สั้นแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นโบราณจริงๆก็คนก็ยังอนุรักษ์อยู่ นะฮะ ราคาไม่แพงนะครับหัวยาว ตอนนี้ ถ้ามันใกล้จะสูญพันธุ์ก็นู่นราคาพุ่ง ดีดปุ๊บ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 เลยล่ะ แต่ตอนนี้ก็ราคายัง ไม่สูงนะฮะรถหัวยาว ใครที่มีอยู่ก็ ถ้าจะเก็บก็น่าจะอยู่ประมาณอีกยี่สิบปีนะมั้งก็น่าจะราคาสูง นะฮะมีทะเบียนมั้ยนาย มีทะเบียนวะ
ไม่แจ้งเจ็ด เดี๋ยวก็เจ็ดเจ็ดเก้าผมไม่เป็นไรละ
อ๋อเขาจะไปแจ้งเกียร์เก้าป่ะ
เพราะว่า
เครื่องยัง
รถดี เกียร์ยังเกียร์ยังมูนี่
ฮะ
เกียร์มันเกียร์ยังมูนี่
เกียร์เอา
ของเกียร์
ไปซื้อเกียร์ไปซื้อรถก็บอกจากเกียร์
ยักษ์มันเกียร์ยังเกียร์เกียร์ยี่โน่เนี่ย
โอ้มิซู โอ้ไอ้หลงไอ้หลงครับไอ้หลงสองเพาไอ้เพาเดียว ช่วงล่างยังเป็น ที เอ็กซ์ อยู่โอ้แต่คัสซีงามอยู่นะเนี่ยเบอร์ดู ภายนอก
เป็นแลนออยเราเพิ่งจอดเลย
ฮะ
แลนออยเราเพิ่งจอดเลยนะ
ว่า ฮะคัสซีโอ เกียร์ เอช โอ ตัวนั้น คานหน้าเดิมครับ ส่วนท้ายเป็นเปลี่ยนเป็นของไอ้หลงละ นะฮะ โอ้หม้อน้ำยังสวยๆอยู่เลย นะฮะแต่หม้อน้ำนี่ ไม่ต้องไปดูตรงนี้นะ แต่ต้องดูข้างในเพราะว่าข้างในเนี่ยบางทีมันโดนใบพัด เด้ ไปดึงเท่านั้น มีตัวดึงอยู่ไหม
ไหน
มันจะมีตัวดึงนี่หัวยาวนี่นี่นี่โอ้ยมันจะไปดึงไง ข้างหน้าปะนั้นโมเมนต์ระบบ อันนั้นเออเด็กรุ่นใหม่ไม่รู้ที่เปิดหัวยาวนี่ดึงตรงนี้ครับ นี่ดีดขึ้นเลย
ยัง
โอ้ เอากดเข้าไหมเนาะ
ผมขอได้คนออกตัว ผมอยู่แล้วกันอยู่แล้วกัน
เออ นี่ นี่ที่ล็อกหัวยาวมันจะมีตรงนี้ครับต้องสอดนิ้วเข้าไปลึกๆแล้วก็กดตรงนี้ หก วี ดี ปั๊มลม
เอ๊ะ
เบรกยิฟฟี่
อันนี้ไหมอัน อัน แป๊บน้ำมันหัว
เอ้ พวกเบิร์ดน้ำมันหรอปะ
เดี๋ยวว่าเอาน้ำมันมาขายดิ เอาดิ แป๊บน้ำมันหัวมันมาขายหลอกกันเลยวัว
วะ ลักษณะนี้ ขันไม่อยู่ พวกนี้ถ้าเราขันน็อตไม่อยู่แป๊บน้ำมันตรงนี้หัวฉีดนะครับต้องทำแหวนรอง นะเบรก ยิฟฟี่ด้วย เกียร์ เอช โอ อ่าเป็นเกียร์ เอช โอ เป็น หก บี ดี เกียร์ เอช โอ น่าจะแปดรับสอง ฮะ แมน มอไรธรรมดา นี่แหละ โอ้ปัดน้ำฝนยังออกเลยป่ะไฟก็ออกปัดน้ำฝนก็ออก โอ้สภาพยังแจ่มอยู่ โอ้แก่เข่าแก่มันได้เลยแล้วนะมีตะแกรงเลยเอาปิดแม่มันสิห่างก่อนเลย ไฟ เจ้าคุณปู่เราครับ เกียร์ ฮีโน่ฮะ โอ้ถังน้ำมันนะ
โอ้ยว่าฉีดมันไหว
ถังน้ำมันอย่างใหญ่เลย สามร้อยลิตรแล้วมั้งนี่ สองร้อยลิตร ชุดเบรกดิฟฟี่ครับเป็น ไม่เป็นชุดนะเอามาใส่แยกใส่กันนะครับ เป็นเบรกกระเทยครับเขาเรียก ลักษณะนี้เป็นเบรกกระเทยนะมันไม่มีแป้นเหยียบ แป้นเหยียบ โอ้แบตมีอยู่นะครับแต่ไม่มีไฟ โอ้เป็นสภาพดีอยู่ ภายในยังสะอาดนะครับลักษณะนี้ หัวยาวบางรุ่นโอ้สภาพแบบ กึกกักกึกกักเลยล่ะ ข้างหลังน่าจะเป็นของ ที เอ็กซ์ อยู่นะครับเปลี่ยนแต่ลูกหน้ามา ฝาท้ายเป็นเหล็ก นี่ฝาหมากยังออกเลย อ่าคุณปู โอ้ดีนะมันไม่ตกเลย โอ้มัน เนี่ยรางรถไฟแต่ก่อนหาซื้อให้วอดเลย แต่ก่อนรางเล็กรางรถไฟแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมี คนมาหาซื้อละ โอ้คัสซีครับหัวยาวนี่เป็นอย่างนี้แหละถือว่าสภาพดีนะหัวยาวถ้าคัสซีประมาณนี้นะ ปกตินะผุตลอดเลยแหละครับเพราะว่าหัวยาวนี่มันอันนี้ก็ผุนะผุผุสับเพราะว่ามันทำมาอย่างไงไม่รู้ หัวยาว ภายใน ปูพื้นเหล็กมาครับ แต่พื้นข้างล่างยังเป็นไม้อยู่นะ เนี่ยจากคุณปู่ของเรา ไม้ <laughs> โอ้เปลี่ยนแล้วนะ ถ้าเดิมๆมันอาจจะเป็นไม้แผ่นเดียวเลยนะครับตัวนี้ อันนี้เป็นสามแผ่น นะฮะ ยา ฆ่าแมลงอันตราย และน้ำผง ห้าม ฉีดปะเนี่ยบนของ กันของใช้ แตก ฮะ โอ้ อันนี้อันนี้คือ ตัวช่วยแหนบนะครับตัวนี้ นะฮะ กันสมัยก่อนเอาไม้บากใส่ถ้าเป็นหกล้อก็เอาไม้ตีใส่อย่างนี้นะ นะ ถือว่าสมบูรณ์อยู่ครับเฟืองท้ายไอ้หลง ตัวนี้กี่ตันเนี่ยนี่ แปดตันครับ แปดตัน โอ้โห ขาหมากยังออกเลย แต่ไม่ออกครับ อะไรสู้ ดูฝาเกียร์ก็รู้ครับ นี่ฮะ เอส โอ เอส โอ สองเซฟด้วยครับไม่ได้แปลงด้วย เอาไปใส่รถบรรทุกได้เลยเนี่ยตัวนี้ มีน้ำมันพายด้วย ผ้าอะไรเนี่ย หลวงพ่อพรหมโอ้ดู ป้ายสมัยเก่า นี่ตัวนึง โอ้โหตอกตะปูไว้ถ้างัดนี่ก็แตกหมดแล้วนะ อันนี้ ติดรถเลยเปล่าเนี่ย นะฮะ เก็บสะสมทำตกแต่งร้านนะครับพระเก่าๆแบบนี้ เก๊ยังมีล็อกประตูไว้ด้วย อะไรไม่รู้ ไปเหมือนเดิม โอเคเลย เบรก ปอกแปกดับตรงนี้ครับ ดับตรงนี้ ถ้าสตาร์ทก็ปอกแป๊ก สตาร์ท โอ้เสียงได เสียงไดลักษณะนี้น่าจะเป็นได รุ่นแรกอะนะฮะไดรุ่นนี้คือ คือไดไม่ใช่ไดทดอะเป็นไดลูกเข้าหัว เข้าขาเนี่ย ไดอะหนัก เสียงลักษณะนี้ไหนมา ไดสตาร์ท รุ่นแรกเลย มาใครหาอยู่ นะฮะใครหาอยู่ รุ่นตากลม ไม่ใช่เหรอไอ้นี่ฮะรุ่นตามันจะมีตาเหลี่ยมอีกนะ รุ่นหนึ่งตาเหลี่ยม แล้วก็เป็นรุ่นหัวมีประตู นะครับ ถือว่าสภาพยัง สมบูรณ์ แบบอยู่เจ้าคุณปู่ นะสิบล้อ นะครับผมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะเดี๋ยวรถมี รถอันไหนเข้าใหม่เดี๋ยวมาอัปเดตให้ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับ แต่ช่วงนี้ก็ได้ นานๆได้ที นะฮะรถเพราะว่ารถช่วงนี้มันหายากนะครับ ไม่ใช่หายากหรอกเยอะแต่ราคามันสูง ไปครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ คิดจะซื้อคิดจะขายครับคิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ